สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อ วันที่1นะคะ เดือนกันยายนค่ะ ปีพุทธศักราช2568 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพา พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะคนนอนป่าฝันแม่นเล่ามา เน้นย้ำสู่ฟังแล้วก็มื้อเช้านี้แล้วก็ฝันดีค่ะ พี่น้องเอาแนวทางเช้านี้นะคะ ของคนนอนป่าฝันแม่นนะคะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะคนนอนป่าฝันแม่นสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ที่แอดมินครับผม เสนอรถ456ครับผม
ค่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับผม
ค่ะ มาถามเช้านี้เลยค่ะวันนี้
ครับผม
ค่ะ
ก็ฝันนี่อยู่กับฝันบางทีแจ้งนี่แหละ
อืมค่ะ
ฝันว่าเขาเอาของมาให้กินให้อยากอยู่นะ
ค่ะ
ครับผม แต่ว่าภรรยาเป็นฝันเอียงเพิ่นไปงาน ไอ้ญาติเพิ่นมานะเมื่อวาน
ค่ะ
เพิ่นว่าเลขอยู่ในมะเขือ502คนนะ
เพิ่น 502
แม่ครับเขาเฮ็ด
โอ้งานขาวดำบ่คะ
แม่ครับงานขาวดำมา
โอ้ค่ะ
ไปมาคำว่า เพิ่นไปเบิ่งน้ำเขาเขาเฮ็ดเอาเฮ็ดใส่ไว้นะ
ค่ะ
เขาว่า502เขาว่า
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าของคนนอนป่าฝันแม่นนี่คือเช้านี้ฝันแต่ว่าเขาเอา
ฝันแต่ได้กินได้อยากนะครับ
โอ้ค่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่มาก็มี905นะครับ169นะครับ
905 169นะคะ
ครับผมก็มี2474นะครับ
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่นะอย่างละใบนะครับ
ค่ะ อันนี้ซื้อลอตเตอรี่
ก็มีแค่นั้นแหละครับผม
อืมค่ะ
ก็ ภรรยาเพิ่นมัก02เพิ่นว่า 502เนี่ย
โอ้โอ้เพิ่นมาหา02นี่เนาะค่ะเนาะ
ครับผมผู้ว่าเพิ่นผู้เพิ่นเสียเพิ่นมักเลขนะครับเพิ่นซื้อเลข
หมายถึงว่า อ่ะ ภรรยาเพิ่นซื้อหรือว่าคนเสียชีวิตเพิ่นซื้อไว้คะ
บางคนเสียชีวิตน่ะเพิ่นมักเลขนะครับเพิ่นมักซื้อเลข เขาก็เลยเอาบักเขือไปเฮ็ดอีหยังไว้นะ
อ๋อ โอ
ไป้ขอไว้นะครับ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
อืมแต่ว่าผู้เพิ่นเสียชีวิตนี่ก่อนที่เพิ่นเสียเพิ่นบ่ได้บอกอันใดแม่นบ่คะบอกแนวทางเพิ่นบ่ได้บอกตัวเลขว่าอิหยัง
บ่ บ่ฮู้คือกันครับบ่ได้ถามเพิ่น
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อืมมีแต่เลขบักเขือเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อ๋อได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็มี905 169 24กับ74นะคะ
ครับผม
จ้าได้ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีนะคะโชคดีนะคะวันนี้นะคะ
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะ แนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ พี่น้องคะ เช้านี้ลาวก็ฝันดีเด้อค่ะ พี่น้อง ฝันว่าเขาเจ้าเอาของมาให้เนาะ แล้วก็อันได้กินนั่นกินนี่ว่าซั่นพ่อพี่น้องคะ ส่วนความฝันนะคะ มื้อนี้ทั้งหมดทั้งมวลนำมาสรุปให้แล้วนะคะ มีทั้งเลขบักเขือที่ภรรยาของคนนอนป่าฝันแม่นลาวไปงานขาวดำพร้อมนะคะ พี่น้องคะ เอา แอดก็สรุปเลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ 502 ค่ะ ก็คือเลขบักเขือที่ภรรยาลาวไปงานขาวดำมานะคะ 502 นะคะ ส่วนอีกสี่คู่นี่เป็นแนวทางที่คนนอนป่าฝันแม่นลาวไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วลาวฝันดีค่ะ 905 169 24 กับ 74 เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอนะคะ เช้านี้นะคะ แนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ ไปพี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางเช้านี้นะคะ สรุปโค้งสุดท้ายค่ะ แนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นค่ะ พี่น้องคะ อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องคะ นำไปพิจารณาเบิ่งสำหรับแนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ ถ้าพ่อพี่น้องมักชอบแนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นค่ะ อย่าลืมค่ะ หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะ ผู้ละใบสองใบ หาเทื่อมีโชคไปนำกันนะคะ พี่น้องคะ เอา สำหรับคลิปนี้เนาะ ลาวฝันดีนะ ลาวฝันดี แต่ว่าเพิ่มเติมที่ หมายความว่าหลังจากนอกเหนือจากชุดนี้ก็บ่มีนะคะ เพียงแต่ว่าลาวฝันดี แต่ว่ามื้อวานนี้ที่ลาวมาลงคลิปเนี่ย ลาวฝันว่าถูกตำรวจจับ พี่น้อง คนหลายๆ คนนั่นน่ะ ตำรวจไล่จับแต่ลาวว่าซั่นพี่น้องคะ สุดท้ายก็จับได้เนาะ แล้วก็เอากุญแจใส่มือจังซี้นะ ใส่เนี่ย ไพล่หลังแล้วก็เอากุญแจใส่มือเนาะ จับลาวได้ผู้เดียว คนหลายๆ เด้พี่น้อง ไล่จับแต่ลาวผู้เดียวว่าซั่น พ่อแม่พี่น้อง เอา อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เว้าสู่กันฟังนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นล่ะพี่น้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ พี่น้องคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อค่ะ พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ทางจังหวัดใด ภาพชัดบ่ เสียงชัดบ่ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยพร้อมนะคะ เพราะว่า FC เพิ่นอยู่ในกลุ่มเพิ่นก็ว่าคลิปของเบิ่งแล้วรวยเป็นหยังคือเบิ่งบ่ได้ ประมาณสองสามคนเนาะที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะคะ เพิ่นว่าเป็นหยังคือเบิ่งบ่ได้ คลิปของเบิ่งแล้วรวยเปิดเข้าไปแล้วมันบ่มีภาพบ่มีหยัง ซั่นเด้พี่น้อง แอดก็เลยอยากถามพ่อแม่พี่น้องเฮานะคะ ว่าพ่อแม่พี่น้องรับชมคลิปนี้มันภาพเป็นจั่งใด เสียงเป็นจั่งใด มันชัดบ่ หรือว่าจั่งใด พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ อันพี่น้องพากันฝันบ่เมื่อคืนนี้ แอดก็ฝันอยู่เด้พี่น้อง สิเว้าสู่ฟังในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ แอดฝัน บ่รู้ว่าสิมาหรือว่าบ่มานะคะ แต่ว่ามันเป็นสามตัวเม็ดเดียวนั่นแหละพี่น้องที่จำได้นะคะ พี่น้องคะ จำได้ มันเป็นสามตัวเม็ดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือกันเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเบิ่งแล้วรวยนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอาก็มีอีกหลายแนวทางเด้อค่ะ พี่น้อง มื้อนี้แอดสิติดตามให้นะคะ หลังจากของคนนอนป่าฝันแม่นแล้วก็สิเป็นแนวทางของแม่วันริมโขงนะคะ แม่วันริมโขงแล้วก็สิเป็นปู่วัดป่าอุดรนะคะ แล้วก็สิเป็นแนวทางของเบิ่งแล้วรวยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ มื้อนี้นะคะก็สิมีแนวทางเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ แนวทางเพื่อนบ้าน พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่ติดตามแนวทางเพื่อนบ้านที่เบิ่งแล้วรวยได้นำมาฝากเนี่ยนะคะ อยากเบิ่งแนวทางของเบิ่งแล้วรวยเนาะ เพื่อนบ้านนะคะ ให้เข้าไปกดติดตามในเบิ่งแล้วรวย Channel เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วรวย Channel นะคะ แอดสิลงแนวทางเพื่อนบ้านไว้ในช่องนั้นนะคะ พี่น้องคะ แต่ว่ามื้อนี้เบิ่งแล้วรวย Channel ตอนเนี้ยก็ได้ลงรัฐบาลไทยนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าตำลาวเนี่ยแอดบ่ทันได้โทรไปหาอาจารย์เพิ่นนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้คิดว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนกะกำลังถ่ารัฐบาลไทยอยู่นะคะ ก็เลยติดตามรัฐบาลไทยให้ก่อนค่ะ พี่น้องคะ แต่ว่าตอนบ่ายเนาะ แอดก็สิติดตามเพื่อนบ้านให้นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ มื้อเช้านี้ก็ตื่นเช้าเด้พี่น้อง เพราะว่าตื่นแต่ตี 4 เพราะว่าปู่ย่าเทวดาลาวมีกิจนิมนต์ ลาวสิออกจากวัดเนี่ยประมาณตี 5 ครึ่ง แอดก็เลยย้านเอาคลิปบ่ทัน แอดก็เลยตื่นตี 4 พี่น้อง เพื่อได้นำคลิปมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ หาเทื่อเป็นแนวทางโชคลาภหั้นนะ พี่น้องคะ หั่นล่ะ จั่งใดก็พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจไว้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ แอดก็สิได้พยายามหาแนวทางดีๆ เด็ดๆ แม่นๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องคะ เอา บัดนี้ก็ครบเวลาแล้วเด้อพี่น้อง แอดก็บอกให้มันครบเวลาเต็มเวลานั่นล่ะพี่น้องคะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะ สำหรับการรับชมรับฟัง ขอบคุณขอบคุณมื้อนี้นะคะ แนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นด้วยนะคะ พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนไปก่อนนะคะ พี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ